วันนี้มีสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียว2สูตรแซ่บๆมาฝากครับเพื่อนๆ เอาไปทำเมนูกุ้งแช่น้ำปลาหรือเมนูกุ้งลวกหมึกลวกเมนูปิ้งย่างก็แซ่บมากครับ เรามาเริ่มที่สูตรแรกกันเลยครับพริกขี้หนูสวนเขียวประมาณ50เม็ดครับ กระเทียมจีนประมาณ10กีบครับ ผักชี2ต้นใช้ทั้งรากทั้งใบ หั่นก่อนค่อยเอาลงเครื่องปั่นก็จะดีนะครับปรุงรสด้วยผงชูรสตามชอบใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เกลือป่นประมาณ 70% ของช้อนชา น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนถ้าอยากให้รสชาติออกมาเหมือนอย่างที่ผมทำก็ใช้ช้อนกลางหรือช้อนสั้นในการตวงนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว1ช้อนกลางผมใช้น้ำตาลทรายขาวเพราะไม่ต้องการให้สีออกเหลืองเกินไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี4ช้อนกลาง นมรสจืด3ช้อนกลางครึ่ง สูตรใส่นมจืดเพื่อนๆอาจจะเคยทานที่ร้านอาหารบ้างแล้วนะครับตามด้วยน้ำมะนาว4ช้อนกลาง ปิดฝาแล้วปั่นเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวที่เราใส่นมจืดนี่นะครับก็จะมีรสชาติที่แซ่บๆละมุนละมุนนะครับเพื่อนๆน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายท่านแน่นอนครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวสูตร1ก็ได้แล้วเราไปดูวิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร2กันต่อเลยครับ พริกขี้หนูสวนเขียวประมาณ50เม็ดเท่ากับสูตร1เลยนะครับ กระเทียมจีนประมาณ10กีบเท่ากับสูตร1เลยนะครับ ผักชี2ต้นใช้ทั้งรากทั้งใบเท่ากับสูตร1เช่นกันนะครับ หั่นก่อนที่จะเอาลงเครื่องปั่นนะครับ ตามด้วยผงชูรสตามชอบใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนกลางครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายแทนน้ำตาลปี๊บนะครับความหวานก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วนะครับก็มาใส่น้ำตาลทรายขาว1ช้อนกลางผมใส่น้ำตาลทรายขาวเพราะไม่ต้องการให้สีออกเหลืองเกินไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี4ช้อนกลางครับ เพิ่มความละมุนละมุนด้วยมายองเนสรสจืด2ช้อนกลางครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้มายองเนสรสหวานนะครับเพื่อนๆก็ต้องลดน้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาว4ช้อนกลางครับ น้ำต้มสุก2ช้อนกลาง ปิดฝาแล้วปั่นเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวสูตร2นี้นะครับผมก็ปรับมาจากน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร1นะครับสูตร2ผมก็มาปรับใส่มายองเนสจืดแทนนะครับผลปรากฏว่าแซ่บละมุนขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆรับรองถูกใจเพื่อนๆหลายท่านแน่นอนครับรสชาตินี้นะครับเป็นรสชาติที่พอดีที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆก็ปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดทั้ง2สูตรนี้นะครับก็นำไปทำกุ้งแช่น้ำปลาใช้เป็นน้ำจิ้มเมนูลวกจิ้มต่างๆหรือเมนูปิ้งย่างก็แซ่บมากครับเพื่อนๆแต่วันนี้ครับผมขออนุญาตน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่มายองเนสครับเอามาราดกุ้งที่ผมลวกไว้นะครับเพื่อนๆราดให้ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่นมจืดหรือว่าสูตรใส่มายองเนสนี่นะครับก็เหมาะที่จะใช้พริกเขียวทำนะครับเพื่อนๆถ้าใช้พริกแดงทำนะครับสีก็จะไม่ค่อยสวยนะครับผมน่าทานไหมครับเพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ